แบงค์ร้อยเรือหงส์นะคะเพื่อนแบงค์ร้อยเรือหงส์ช่วงนี้หายากมากๆเลยนะคะ หายากมากๆเลยนะสำหรับแบงค์ร้อยเรือหงส์นะคะเพื่อนๆก็สนใจแล้วก็จองกันเข้ามาแล้วด้วยนะคะ วันนี้ได้เข้ามาเพียง 2 ใบเท่านั้นนะคะ มี 2 ใบเท่านั้นนะคะ ในตอนนี้นะคะ รับประกันว่าเป็นของแท้แน่นอนค่ะ สภาพคือผ่านกาลเวลานะคะ เป็นภาพแบบเก่าเก็บค่ะ สภาพแบบเก่าเก็บนะคะเดี๋ยวมันจะแกะให้ดูนะคะจะแกะให้ดูนะคะ นี่ ใส่ซองอย่างดีนะคะเพื่อนใส่ซองอย่างดีนะทางด้านหลังดีกว่านะคะด้านนี้นะคะ ใส่ซองอย่างดีค่ะ ลายน้ำชัดเจนมากๆเลยนะคะเพื่อนลายน้ำชัดเจนมากๆเลยค่ะ สภาพคือมุบอกเลยค่ะประมาณ 80% คือสวยนะคะเพื่อนสวยแบบ 80% นะไม่ได้ใหม่กริบนะเพราะรุ่นนี้หาแบบสวยใหม่กริบคือบอกตรงๆเลยว่าหายาก ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีนะมาปล่อยกับมิวได้เลยนะคะ หน้าร้านนะคะมุขายอยู่ที่ 2,500 เท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะใบละ 2,500 เท่านั้นนะคะ รับประกันนะคะของแท้แน่นอนนะคะ มี 2 ใบเท่านั้นนะคะ มี 2 ใบเท่านั้นนะคะ สภาพคือ 80% นะคะ หายากแล้วจริงๆนะสำหรับแบงค์ร้อยเรือนาคหรือว่าแบงค์ร้อยเรือหงส์ที่เพื่อนตามหากันอยู่ตอนนี้นะคะ เมื่อท่านใดสนใจนะคะ อย่ารอช้านะคะ กดติดตามมิวเอาไว้นะคะ เพื่ออัปเดตของที่เข้าใหม่ เพื่ออัปเดตของที่เข้าใหม่อย่าลืมกดติดตามมิวเอาไว้ด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตของที่เข้าใหม่จะมีของที่เข้าใหม่มาตลอดหรือเมื่อท่านใด ถ้าเคยเห็นคลิปเก่ามิวแล้วนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ กดติดตามมิวไว้นะคะ แล้วก็แคปจอมาบอกว่าน้องรุ่นนี้มีไหมน้องมิวรุ่นนี้มีไหมเดี๋ยวมิวก็จะจัดไปให้นะคะแล้วจะจัดการจองให้นะคะ รุ่นไหนมีก็จะจัดส่งให้เลยนะคะเพื่อนเพื่อนท่านใดเคยได้รับของแล้วนะแวะๆว่างๆมารีวิวให้มิวบ้างก็ได้นะคะ มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ ส่วนเพื่อนใดอยากจะรับนะคะ2ใบนี้นะคะ เพียงใบละ 2,500 คือเหลือ 2 ใบนี้นะคะ 2,500 เท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักมิวเข้ามาได้เลยค่ะ